ตอนนี้นะคะเราออกจากไชน่าทาวน์มาแล้วค่ะ แล้วเราก็อยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าตรงไหนนะคะพี่แตงกวา
South Station ค่ะ
เราอยู่ที่ South Station แล้วนะคะซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะหารถบัสค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่แถวนั้นเพราะว่าเราจะขึ้นรถบัสแล้วก็ประมาณว่าทัวร์ชมเมือง แล้วเราก็เพิ่งค้นพบนะคะว่าที่ห้างสรรพสินค้าแถวเนี้ยเขายังไม่เปิดเพราะว่ามันมีกฎหมายเขาไม่ให้เปิดในวัน Thanksgiving Day เป็นเรื่องที่แย่มากฉะนั้นเราเลยไม่คิดว่าเราจะหาร้าน เสื้อผ้าร้านไหนที่เปิดได้ แล้วก็เลยคิดว่าจะนั่งรถเมล์ทัวร์ชมเมืองไปเรื่อยๆค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ซึ่งความจริงเมื่อกี้เราขึ้นรถบัสไปแล้ว เพื่อไปที่ World Trade Center นะคะ แต่ว่ามันเงียบเหงามาก ไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นแม้กระทั่งซากปรักหักพังค่ะ เราก็เลยตัดสินใจกลับมาที่จะขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ แล้วก็ไปลงที่ บี พี ซึ่งเป็นสถานที่ช้อปปิ้ง ซึ่งเราไม่สามารถเช็คได้ค่ะว่ามันเปิดหรือปิด หาทาง Google ก็ไม่เจอนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าก็ไปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย งั้น
ถูก
เดี๋ยว part ต่อไปก็จะมารู้กันแล้วค่ะว่ามันเปิดหรือปิดกันแน่ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เที่ยวเล่น